อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีครับพบกับสสวทเล่มสองนะครับ มาดูกันเลยไม่เสียเวลาเล่มนี้เป็นตระกูลหัดใหญ่นะครับแล้วก็ข้อไหนที่ครูแป๊กวงกลมไว้แปลว่านักเรียนต้องทำเองนะครับจะไม่เฉลยในคลิป นะครับจะไม่เฉลยในคลิปให้ นะครับดูเลยครับ ส่วนถ้าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมีเฉลยต่างหากให้นะครับแต่ว่า ลองทำดูก่อน ข้อแรกครับ เป็นเรื่องของสิบยกกำลัง ถ้าเมื่อไหร่ลูกเห็นสิบยกกำลังนี่ลูกเติมศูนย์ไปเลยฮะไม่ยาก เติมศูนย์ลงไปเลยสิบกำลังสามเติมศูนย์สามตัวสิบกำลังสองเติมศูนย์สองตัว นะครับ สิบกำลังสามเติมศูนย์สามตัวได้แบบนี้ครับ ง่ายเลยครับข้อนี้ นะครับเห็นไหมสามคูณหนึ่งได้สาม สองคูณยี่สิบ ห้าสิบสองเติมสองตัวสี่คูณสิบกำลังสามเติมศูนย์สามตัวเอามาบวกกัน นี่ตามนี้เลยครับโจทย์หา a คูณ b ก็จบเลยครับง่ายๆโอเคนะครับนี่คือหน้าที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้พอสแล้วจดไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่ทันครูแป๊กจะไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะข้อสอบมีโคตรเยอะเลยครับ ต่อมาครับหน้าที่สอง ดูหน้าที่สองนะครับข้อสองมีวงกลมครูแป๊กไม่เฉลยนะต้องทำเองนะครับมีคำตอบไว้ให้แล้วว่าตอบอะไร นะครับ ดูหน้าที่สองครับ หน้าที่สองข้อที่สามครับ คืออะไรพี่แป๊กมาเป็นแผงเลยฮะเอาดูแค่นี้ก่อน เขาบอก x เป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะ นะครับตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยเขาเรียกตัวประกอบเฉพาะครับ นะครับจดเลยนะครับ ตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะเขาเรียกตัวประกอบเฉพาะ โอเคไหมเฉพาะไม่ใช่เฉพาะนะฮะ ซึ่งการหาตัวประกอบเฉพาะลูกต้องเอามาแยกตัวประกอบแบบนี้ ต้องเอามาแยกตัวประกอบ นะครับ โจทย์บอกว่า x เป็นตัวประกอบเฉพาะที่ใช้ร่วมกันแล้วมากที่สุด หมายความว่า x คือเลขที่สองตัวนี้ใช้ร่วมกันแล้วเป็นเลขที่เยอะที่สุดตรงนี้ไม่ใช่หอรมอนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ x ไม่ใช่หอรมอนะระวัง เพราะถ้าหอรมอมันต้องเอาที่ซ้ำกันทั้งหมดก็คือมีสองมาด้วย x เนี่ยเป็นแค่ตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดในที่นี้ก็คือสิบเก้า นะครับ โอเคไหม y เป็นหอรมอครับอ่าถ้าหอรมอแนะนำให้ตั้งหารเลยครับ ตั้งหารซึ่งทุกคนคงหาหอรมอเป็นถูกไหมครับ พอได้หอรมอเสร็จแล้วก็โจทย์ถาม x บวก y ก็จบครับ โจทย์ถาม x บวก y ก็จบ นะครับ นี่คือข้อที่ สาม นะครับนะครับ ต่อมาครับขีดเส้นใต้คำนี้ครับใบ้ให้นิดเดียวครับข้อถัดมา คือคอรนอครับ เท่ากันที่เท่าไหร่อย่างน้อยฮะคือคอรนอ คนหนึ่งเดินหกร้อยเมตรทุกๆสี่เก้าคนหนึ่งเดินทุกๆสามเก้า ได้สี่ร้อยคนหนึ่งสองร้อยสี่ ถามว่าสามตัวนี้จะไปเท่ากันที่เท่าไหร่ จะไปเท่ากันที่เท่าไหร่ นะครับ ก็คือเรื่องคอรนอลูกก็ไปตั้งหารเอาเองนะครับโอเคนะ นะครับครูแบ็กใบเท่านี้นะครับต่อไปหน้าที่สาม ตรงนี้ผ่านเลยนะครับจดไม่ทันพอดเองนะครับดูหน้าที่สาม หน้าที่สามข้อที่ วงกลมไว้ก็ทำเองนะครับแต่แนะนำให้สองบรรทัด ใบให้สองบรรทัดครับ คือคิดจากล่างขึ้นบนมาก่อน คิดจากล่างขึ้นบนนะครับข้อนี้ใบให้สองบรรทัด นี่ นี่ตรงนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็คือคิดก้อนนี้ก่อน นี่คิดก้อนนี้ก่อน คิดจากล่างขึ้นบน ได้อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็ตีขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ เศษซ้อนไงใช่ไหมตีไปตึ๊บ อ่าที่เหลือไปต่อเอาเองนะครับไปต่อเอง นี่ครูแบ็คใบให้เท่านี้ โอเคไหม ตรงนี้ผ่านนะครับ ต่อไปดูด้านล่างครับ จดเสร็จไหมลูกนับหนึ่งสองสามสี่จดไม่ทันพอดเองแล้วกันนะครับดูข้อด้านล่างครับข้อที่สี่ไอ้ข้อที่หก ข้อที่หกโจทย์บอกว่า คุณแม่ซื้อนมกล่องหนึ่งบรรจุเต็มกล่อง ลูกสองคนดื่มนมในตอนเช้า คนพี่ดื่มนมเจ็ดร้อยห้าสิบคนน้องดื่มนมหกร้อยห้าสิบ ปรากฏว่า เหลือนมในกล่องคิดเป็นสองส่วนเก้าของกล่อง อยากทราบว่า กล่องนี้จุกี่ลิตร อ่ะคุณแบ๊กให้มีนมอยู่ x ลิตร นะครับ ซื้อนมมาเต็มกล่องเลย มีลูกสองคนคนหนึ่งกินเท่านั้นคนหนึ่งกินเท่านี้แล้วเหลือสองในเก้าสมการอย่างนี้ครับ ง่ายเลยฮะ มีนมหนึ่งกล่อง คนหนึ่งกินเจ็ดร้อยห้าคนหนึ่งกินหกร้อยห้าแล้วเหลือสองในเก้าของทั้งหมด นะครับ ตรงนี้ก็แก้สมการธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ เจ็ดร้อยห้าบวกหกร้อยห้าได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ใช่ไหมก็ย้ายข้างมาอยู่ฝั่งนี้แล้วลูกเอาสองส่วนเก้า x มาอยู่ฝั่งเดียวกันเพื่อจะแก้สมการ นะครับ ตรงนี้เล่มนี้ครูแป๊กมองว่าการแก้สมการเป็นเรื่องที่ง่ายไปแล้วนะครับ มันใครที่ยังแก้สมการไม่คล่องเนี่ยลูกก็ต้องไป ฝึกแก้สมการมาต่างหากนะครับครูแป๊กยังไม่ลงรายละเอียดในการแก้สมการมากหนึ่งก็คือเก้าส่วนเก้าลบสองส่วนเก้าได้เจ็ดส่วนเก้า นะครับ เจ็ดส่วนเก้าก็สลับข้างเป็นเก้าส่วนเจ็ดแล้วตัดเลข ได้ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร ทำเป็นลิตรก็หารพันนะครับ มิลลิลิตรเนี่ยคือลูกบาศก์ซอมออันเดียวกัน ครับ จากนี้มานี้ก็คือหารพัน นะครับก็จะได้เป็นลิตรที่หน้าที่หก ข้อที่หกหน้าที่สามครับพูดผิด โอเคนะครับ ต่อไปครับดูหน้าที่สี่จดไม่ทันพอดไว้ดูหน้าที่สี่นะครับจดไม่ทันพอดไว้ หน้าที่สี่โคตระง่ายเลยครับค่าเฉลี่ยครับคุณพี่ ค่าเฉลี่ยคืออะไรค่าเฉลี่ยก็คือบวกกันแล้วหารเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับข้อนี้บวกกันแล้วหารเลย นะครับ มาดูข้อที่แปดครับ ข้อที่แปดกูแบ็กใบแค่นี้พอ นี่ ใบให้ว่าหนึ่งรอบหนึ่งรอบรวมกันทุกมุมจนได้หนึ่งรอบนี้สามร้อยหกสิบ อีกอันหนึ่งที่จะใบให้ก็คือโจทย์หาค่า y นะ โจทย์ถาม x บวก y นะลูกก็ต้องหา y ให้ได้ที่จะใบให้ก็คือสามชิ้นเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยม บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบลูกจะได้ค่า a ออกมา พอลูกได้ค่า a ออกมาลูกจะรู้ค่า y ครับเพราะ a กับ y คือมุมแย้ง a กับ y คือมุมแย้งแล้วมุมแย้งเป็นยังไงกันจำได้ไหม จำไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ ไปเปิดดู นะครับใบให้เท่านี้นะครับในหน้าที่สี่ อ้าวเฮลิคอปเตอร์มารับใครวะ นะครับ ต่อไปครับดูหน้าที่ห้า ตรงนี้ผ่านนะครับจดรวดเร็วจดไม่ทันพอดเอง ดูหน้าที่ห้าครับ หน้าที่ห้า ครูแบ็กใบให้แบบนี้ครับ เขาบอกว่า A B C D เป็นจัตุรัสพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถ้าจัตุรัสแปลว่า คูณกันเลขเดียวกันถูกไหมฮะพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาจากสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นะครับเลยทำให้ลูกรู้ว่า A B C D เนี่ยยาวด้านละสิบเอ็ด โอเคไหม แล้วโจทย์บอกว่าทั้งหมดนี้ยาวยี่สิบสี่ แสดงว่า จาก B ไป E นี่คือสิบสาม ทีนี้โจทย์ถามว่าพื้นที่ ข้อใดพูดถูกผิดโดยที่โจทย์สนใจพื้นที่อยู่สามอันนี้ครับ ลูกก็ไปหาพื้นที่ของแต่ละชิ้นมาแล้วไปลองดูว่าช้อยไหนถูกช้อยไหนไอ้ข้อไหนถูกข้อไหนผิด นึกภาพออกไหมครับ นะ นี่คือข้อที่เก้าแบ็กใบให้เท่านี้ นะครับ เอาพื้นที่ตรงนี้ที่เขาสนใจเนี่ย มาหาก่อนแล้วดูว่าพูดถูกหรือพูดผิด นะครับ ต่อไปครับข้อที่สิบไปแบบรวดเร็วครับ ตรงนี้ผ่านนะ นะครับเอาขออีกข้อหนึ่งครับคลิปนี้ขอข้อที่สิบขอสิบข้อพอคลิปนี้ตรงนี้ผ่านนะครับ ดูข้อที่สิบครับ โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสรอบรูปยี่สิบแปด เนี่ยรอบรูปยี่สิบแปดจัตุรัสนะ จัตุรัสแปลว่ามันยาวเท่ากันหมดสี่ด้านแล้วรอบหนึ่งยี่สิบแปด นะครับถ้ารอบละยี่สิบแปดแปลว่าด้านละเจ็ดถูกไหมล่ะ ถ้ารอบละยี่สิบแปดก็ด้านละเจ็ด เจ็ด เจ็ด แบบนี้ โอเคไหม นะครับ ทีนี้โจทย์ถามว่าพื้นที่แรงเงาเท่าไหร่ พื้นที่แรงเงาเท่าไหร่ลูกสังเกตพื้นที่แรงเงาอะไร มันจะมาจากอะไร พื้นที่แรงเงาแค่นี้มันจะมาจากหนึ่งในสี่ ของวงกลมรัศมีเจ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยปิดยังไงเนี่ยแล้วก็ลบสามเหลี่ยมสีขาวนี่ออกไปจะเป็นแรงเงา นี่ฮะ หนึ่งในสี่วงกลมรัศมีเจ็ดลบสามเหลี่ยม บี ซี ดี ออกไปจะเป็นพื้นที่แรงเงา นะครับ โอเคไหม หนึ่งในสี่ของวงกลมรัศมีเจ็ดก็แทนค่าสูตร พาย r กำลังสอง พื้นที่สามเหลี่ยมก็ตรงนี้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง นี่พื้นที่สามเหลี่ยม ใช้สูตรเศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงนะครับ คิดเลขออกมาก็จะเป็นพื้นที่แรงเงาแล้วก็จบละ นะครับโอเคเขียนว่าจบคลิปหนึ่งครับ จบคลิปหนึ่งนะครับสวัสดี